ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าประเทศหนึ่ง แค่เสริมสมรรถภาพยูเรเนียมเกิน 20%ก็โดนทั้งโลกลงโทษ ถูกคว่ำบาตรถูกจับตามอง เหมือนเป็นผู้ร้ายของโลก แต่ในอีกมุมหนึ่ง มีอีกประเทศหนึ่งที่เชื่อกันว่า มีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ในคลังมากกว่า 100 ลูก แต่กลับไม่มีใครกล้าพูดถึง ไม่มีใครกล้าแตะต้อง คำถามคือ นี่มันคือความยุติธรรมจริง ๆ หรือว่า มันคือโลกสองมาตรฐาน วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันว่าทำไมอิหร่านถึงถูกตรวจสอบทุกฝีก้าว ในขณะที่อิสราเอลกลับรอดพ้นจากสายตาสากลมาตลอดหลายสิบปี และนี่อาจเป็นบทเรียนสำคัญว่ากติกาสากลไม่ได้มีไว้ใช้กับทุกคนเสมอไป ก่อนจะไปไกลกว่านี้ เราต้องเข้าใจก่อนครับว่า โลกเรามีกติกาเรื่องนิวเคลียร์อยู่ กติกานั้นชื่อว่า NPT Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons หรือสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ สนธิสัญญานี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1970 มีเป้าหมายชัดเจน 3 อย่างคือ ห้ามประเทศใหม่ๆ สร้างอาวุธนิวเคลียร์ ลดจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ที่มีอยู่แล้ว ส่งเสริมการใช้นิวเคลียร์ในทางสันติ เช่น ผลิตไฟฟ้า การแพทย์ แล้วใครที่ได้สิทธิ์มีนิวเคลียร์แบบถูกกฎหมายล่ะ คำตอบคือแค่ 5 ประเทศครับ เรียกว่า P5 สหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน อังกฤษ และฝรั่งเศส เพราะเขามีอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนสนธิสัญญาจะเกิดขึ้น ทีนี้พอเรามองไปที่แผนที่โลก เราจะเห็นว่าเกือบทุกประเทศเข้าร่วม NPT เหมือนกับการเซ็นสัญญายอมให้ใครมาตรวจบ้านของเรา เพื่อให้มั่นใจว่าเราไม่ได้ซ่อนอาวุธไว้ใต้ดิน ตัวอย่างเช่น อิหร่าน เขาเซ็น NPT ตั้งแต่ปี 1970 เพราะฉะนั้นเขามีพันธะต้องโปร่งใส ต้องเปิดประตูให้ IAEA หรือทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ เข้ามาตรวจสอบเป็นระยะระยะว่า โครงการนิวเคลียร์นั้นใช้เพื่อสันติ ไม่ใช่อาวุธ แต่ในอีกด้านหนึ่ง อิสราเอลไม่เคยเซ็น NPT เลย ไม่เซ็นก็เท่ากับว่า เขาไม่เคยให้สัญญากับใครว่าจะต้องโปร่งใส ไม่เคยมีพันธะต้องเปิดโรงงานให้ตรวจ และไม่มีองค์กรไหนมีอำนาจไปบังคับตรวจได้ นี่แหละครับคือจุดต่างสำคัญที่สุดตั้งแต่ต้น อิหร่านถูกตรวจเพราะเซ็นสัญญา ส่วนอิสราเอลไม่เคยเซ็น ก็เลยอยู่เหนือการตรวจสอบมาตลอด
ถ้าเรามองย้อนกลับไปโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเริ่มมาตั้งแต่ช่วงปี 1970S ตอนที่ชาของอิหร่านยังอยู่ เป้าหมายหลักก็คือการพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ แต่พอปี 1979 มีการปฏิวัติอิสลาม โครงการนี้ก็หยุดชะงักไป ก่อนจะกลับมาอีกครั้งในยุครัฐบาลใหม่ ที่เน้นพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศ แล้วในปี 2015 อิหร่านก็ทำข้อตกลงกับกลุ่ม P5+1 หรือที่เรียกว่า JCPOA ข้อตกลงนี้กำหนดให้จำกัดระดับยูเรเนียมเสริมสมรรถภาพ และเปิดให้ IAEA เข้ามาตรวจสอบอย่างเข้มงวด เพื่อแลกกับการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตร แต่เรื่องก็เปลี่ยนไปในปี 2018 เมื่อสหรัฐถอนตัวจาก JCPOA ทำให้อิหร่านเริ่มกลับมาเสริมสมรรถภาพยูเรเนียมอีกครั้ง ปัจจุบัน IAEA รายงานว่าอิหร่านมียูเรเนียมเสริมสมรรถภาพระดับ 20-60% ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่ใช้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ปกติ แต่ก็ยังไม่ถึงระดับอาวุธ ล่าสุด IAEA เองก็เพิ่งเรียกร้องให้อิหร่านอนุญาตให้เจ้าหน้าที่กลับมาตรวจโรงงานนิวเคลียร์บางแห่ง ที่เคยถูกโจมตีโดยอิสราเอลและสหรัฐในปี 2025 ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าความตึงเครียดยังสูงอยู่ ผู้นำอิหร่านมาซูดเปเชชเคียนเคยพูดไว้ว่า "The continuation of Iran's cooperation depends on correcting double standards." พูดง่ายๆก็คือการร่วมมือของอิหร่านขึ้นอยู่กับว่าโลกจะยุติท่าทีแบบสองมาตรฐานหรือไม่ แม้ว่าอิหร่านยังไม่ถึงขั้นมีอาวุธนิวเคลียร์ แต่โลกก็จับตามองทุกฝีก้าว ราวกับว่าอิหร่านจะระเบิดได้พรุ่งนี้ ถ้าเราพูดถึงอิสราเอล เรื่องนิวเคลียร์เป็นอะไรที่กำกวม แต่ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ โครงการนิวเคลียร์เริ่มมาตั้งแต่ยุค 1960S กับโรงงานดิโมนาในทะเลทรายเนเกฟ ซึ่งเป็นโครงการลับสุดๆของประเทศ ภายหลังข่าวกรองสหรัฐที่เปิดเผยที่หลังก็ระบุว่าดิโมนาไม่ใช่แค่โรงงานวิจัยทั่วไป แต่มี reprocessing plant สำหรับผลิตพลูโตเนียมที่ใช้ทำหัวรบนิวเคลียร์ได้ อิสราเอลก็มีนโยบายที่เรียกว่า nuclear ambiguity คือไม่ยอมรับก็ไม่ปฏิเสธว่ามีอาวุธนิวเคลียร์ เราเลยไม่เคยเห็นตัวเลขยืนยันชัดเจน แต่จากการวิเคราะห์ นักวิเคราะห์เชื่อว่าอิสราเอลน่าจะมีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ 80 ถึง 200 ลูก มีเรื่องเล็กๆ ที่หลายคนจำได้คือคำพูดหลุดของอดีตนายกรัฐมนตรีเนธานยาฮู เขาบอกว่า "We are turning Israel into a nuclear power" แล้วก็รีบแก้ตัวทันทีเป็น energy power นี่แหละครับ สะท้อนให้เห็นถึงความกำกวมที่อิสราเอลตั้งใจสร้าง อีกสิ่งที่น่าสนใจก็คืออิสราเอลไม่เคยให้ IAEA ตรวจโรงงานนิวเคลียร์ของตัวเอง ไม่เซ็นสัญญา NPT แต่โลกก็ไม่ได้กดดันเท่ากับประเทศอื่น ซึ่งทำให้เรื่องนี้กลายเป็นความลับที่เปิดเผย ทุกคนรู้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก สรุปก็คืออิสราเอลใช้ความกำกวมและนโยบายไม่ยอมรับไม่ปฏิเสธเป็น strategy สำคัญทำให้โลกจับตามองแต่ก็เคารพเส้นแดงที่ไม่อยากแตะ ลองนึกภาพเปรียบเทียบอิหร่านกับอิสราเอลในเรื่องนิวเคลียร์ จะเห็นเลยว่า โลกมีมาตรฐานที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันชัดเจน ถ้าเอามาใส่ในตารางง่ายๆ จะเห็นแบบนี้ครับ NPT อิหร่านเซ็นสัญญา ส่วนอิสราเอลไม่เซ็น การตรวจสอบของ IAEA อิหร่านอนุญาตให้ตรวจสอบตาม JCPOA บางช่วงถูกจำกัดแต่ก็ตรวจสอบได้ ส่วนอิสราเอลไม่ให้ตรวจสอบเลย ภาพลักษณ์ในโลก อิหร่านถูกมองเป็นภัยคุกคาม ขณะที่อิสราเอลถูกมองเป็นพันธมิตรสำคัญ การเมืองโลก หรือสนับสนุนสหรัฐ อิหร่านถูกคว่ำบาตรถูกกดดัน แต่กับอิสราเอลได้รับการสนับสนุนเต็มที่ทั้งทางการทหารและการใช้วีโต้ใน UN นโยบายความกำกวม อิหร่านไม่มีทำตามกฎหมายค่อนข้างโปร่งใส แต่กับอิสราเอล มีนโยบายไม่ยอมรับก็ไม่ปฏิเสธทำให้เลี่ยงแรงกดดันตรงๆได้ ถ้าดูปัจจัยหลักๆ จะเห็นชัดว่าทำไมโลกถึงปฏิบัติต่อสองประเทศนี้ต่างกัน 1. พันธะทางกฎหมาย อิหร่านเซ็นสัญญา NPT ต้องโปร่งใส ส่วนอิสราเอลไม่เซ็นทำให้สามารถสร้างความกำกวมได้ 2. ภาพลักษณ์การเมือง อิหร่านถูกมองเป็นภัยคุกคาม ส่วนอิสราเอลถูกมองเป็นพันธมิตรของโลกตะวันตก 3. การหนุนหลังจากสหรัฐ อิสราเอลได้รับการสนับสนุนเต็มที่ทั้งทางการทหารและการใช้วีโต้ใน UN 4. นโยบายความกำกวม อิสราเอลใช้เป็นเครื่องมือเลี่ยงแรงกดดันโดยตรงทำให้โลกจับตามองแต่ไม่กล้ากดดันจริงจัง ถามย้อนกลับไปให้เราคิดกันนะครับ กติกานี้ถูกสร้างมาเพื่อความเท่าเทียม หรือเพื่อปกป้องบางประเทศกันแน่ นี่แหละครับ คือภาพรวมของโลกสองมาตรฐานในเรื่องนิวเคลียร์ เห็นได้ชัดเมื่อเทียบกันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล ความไม่สมดุลเรื่องนิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลไม่ได้เป็นแค่เรื่องข่าว หรือการเมืองระหว่างประเทศเท่านั้นครับ มันมีผลกระทบจริงต่อความมั่นคงในภูมิภาค อันดับแรกเลยคือ มันกระตุ้นการแข่งขันอาวุธในตะวันออกกลาง พอโลกจับตามองอิหร่านอย่างเข้มข้น แต่ปล่อยให้อิสราเอลมีอาวุธนิวเคลียร์แบบกำกวม ประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคก็เริ่มคิดว่า เราควรมีนิวเคลียร์ของตัวเองบ้างหรือไม่ เช่น ซาอุดิอาระเบีย หรือแม้แต่ตุรกี อีกเรื่องสำคัญคือ โอกาสเกิดสงครามป้องกันล่วงหน้าหรือ preventive strike จะสูงขึ้น พูดง่ายๆ คือถ้าประเทศใดรู้สึกว่าคู่แข่งอาจมีนิวเคลียร์ในอนาคต ก็อาจเลือกโจมตีตอนที่อีกฝ่ายยังไม่พร้อม เหมือนที่อิสราเอลเคยโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ในอิรักและซีเรีย สรุปสั้นๆ คือ ความไม่สมดุลนี้ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขหรือสถิติ แต่มันสร้างความตึงเครียดจริง ๆ ในภูมิภาค และเพิ่มความเสี่ยงที่ความขัดแย้งเล็กๆ จะบานปลายกลายเป็นวิกฤตใหญ่
ก่อนจะจบผมอยากทิ้งคำถามให้ทุกคนคิดครับ ถ้ากติกาสากลถูกใช้แบบเลือกปฏิบัติ วันหนึ่งประเทศที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม อาจจะตัดสินใจเดินตามทางอิสราเอล แล้วโลกจะรับมืออย่างไร ลองคิดดูนะครับ เราจะอยู่ในโลกที่มีมาตรฐานเดียวจริง ๆ ได้ไหม หรือความมั่นคงของบางประเทศจะสำคัญกว่ากติกา แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าน่าสนใจอย่าลืมคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นของคุณกันครับ คุณคิดว่าโลกนี้มี 2 มาตรฐานจริงไหม หรือความมั่นคงสำคัญกว่ากติกา กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ